สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติกรลอยเกษาอยู่ชั้นม.4/5 ครับ
ผมชื่อนายพิรพัฒน์นิ่มเรืองอยู่ชั้นม.4/5 ครับ
และผมชื่อนายพรชัยคำหมาอยู่ชั้นม.4/5 ครับ
ที่เราจะมาถามเพื่อนๆว่าในสงครามเรื่องอิเหนาใครเป็นคนทำให้เกิดสงครามนี้ขึ้นครับ ไปสัมภาษณ์เพื่อนกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ อยู่ชั้นอะไรครับ
ชื่อพิยดาหยวนออยู่ชั้น4/1ค่ะ
นางสาวสุชนาจำรัสศรีอยู่ชั้น4/1ค่ะ
นายวสวัสดิ์อรออยู่ชั้นม.4/1 ครับ
เพื่อนๆคิดว่าใครเป็นคนทำให้เกิดศึกกำหมังหนึ่งขึ้นครับ
ผมคิดว่าอิเหนาครับ เพราะว่าอิเหนาผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับบุษบาครับ
อิเหนาค่ะ เพราะว่านึกถึงแต่ตัวเองค่ะ ไม่นึกถึงการกระทำของเองไม่นึกถึงสิ่งที่ต้องตามมาค่ะ
นี่คิดว่าอิเหนาค่ะ เพราะถ้าอิเหนาไปยอมเจอคู่หมั้นตัวเองก็จะไม่มีการยกเลิกมั่นสัญญาค่ะ
ผมนายเอกลินทองพูนอยู่ชั้นม.4/2 ครับ
ดิฉันนางสาวบุญญานุชของเกิดอยู่ชั้นม.4/2 ค่ะ
ดิฉันนางสาวทิตินันชัยมงคลอยู่ชั้นม.4/2 ค่ะ
อิเหนาครับ เพราะว่าอิเหนาไปติดผู้หญิงจากเมืองอื่นครับ
อิเหนาค่ะ เพราะว่าอิเหนาปฏิเสธการมั่นของนางบุษบาก็เลยทำให้เกิดศึก
คิดว่าต้นเหตุเกิดจากอิเหนาค่ะ ที่เป็นคนผิดสัญญากับฝ่ายท้าวดาหา จนทำให้ถอนมั่นกับนางบุษบาค่ะ
ไปกันต่อ สวัสดีครับ ชื่ออะไรอยู่ชั้นอะไรครับ
ชื่ออังคณาหมื่นศรีค่ะ อยู่ชั้นม.4/3 ค่ะ
ชื่อรัตน์วานงศรีแก้วอยู่ชั้นม.4/3 ค่ะ
ชื่อกัญญารัตน์แก้วมณีอยู่ม.4/3 ค่ะ คิดว่าเป็นเพราะอิเหนาค่ะ เพราะว่าอิเหนามีคู่มั่นอยู่แล้วคือบุษบา แต่ยกเลิกคำมั่นไปหลงรักกับจินตลาวาตี จึงทำให้ท้าวดาหาโกรธเคืองอิเหนาค่ะ
คิดว่ากะหมังกุหนิงค่ะ เพราะเกิดจากความรักของท้าวกะหมังกุหนิงที่มีต่อวิยสกรรม เลยตามใจลูกไปขอบุษบาให้ค่ะ
คิดว่าอิเหนาค่ะ เพราะว่าอิเหนาไม่รู้จักพอค่ะ
ไปกันต่อ พวกคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวกมลชนกสุขใจค่ะ อยู่ชั้นม.4/4 ค่ะ
นายพิวัฒน์ทองครับชั้นม.4/4 ครับ ผมนายสุภกิจผลแย้มครับชั้นม.4/4 ครับ
เพราะว่าอิเหนาค่ะ เพราะว่าอิเหนาผิดสัญญากับท้าวดาหาค่ะ
เพราะว่าอิเหนาครับผมถ้าอิเหนาไม่เรื่องงานแต่งก็คงไม่เกิดการแย่งตัวบุษบาเกิด
ว่าอิเหนาครับเพราะว่าเกิดการขัดแย้งกับนางบุษบาครับจึงเกิดความวุ่นวาย
ผมชื่อนายธีทัศน์มาจากชั้นม.4/5 ครับ
ชื่อนางสาวเขนีสารงามค่ะ มาจากห้อง4/5ค่ะ
ชื่อนายอนุวัฒน์ล่อสันมาจากชั้นม.4/5 ครับ เพราะอิเหนาครับเพราะอิเหนาเลิกถอนมั่นคำสัญญาให้กับบุษบาครับที่ไม่ยอมแต่งงานทำให้ทุกอย่างบานปลายไปถึงขั้นนี้ครับ
เกิดขึ้นเพราะอิเหนาค่ะ เพราะว่าอิเหนาหนีงานหมั้นไปหาจินตหราเลยทำให้ท้าวดาหาประชดอิเหนาด้วยการประกาศหาคู่หมั้นให้บุษบาค่ะ จึงเกิดศึกสงครามชิงนางบุษบาค่ะ
เกิดขึ้นเพราะอิเหนาครับ เพราะอิเหนาได้ผิดคำมั่นสัญญากับนางบุษบาครับ